ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ Mommyteenews มาแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน คลิปนี้นะเรามาแจ้งข่าวดีค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเขาได้เคาะมาตรการช่วยลูกหนี้นะคะ 4 มาตรการด้วยกัน ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่อยู่อาศัยนะคะโอ้ควบมาทั้งหมดเลย รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ นายรณดลนุ่มนนท์นะคะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงมาตรการสินเชื่อเยียวยาโควิดว่านะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงการระบาดระลอกใหม่ยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและรุนแรงโดยเฉพาะผลกระทบต่อภาคธุรกิจบริการโรงแรมร้านอาหารรถบริการรับส่งซึ่งมีพนักงานและลูกจ้างได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากทำให้รายได้หายไปหรือลดลงและมีสัญญาณว่าลูกหนี้รายย่อยจะมีความยากลำบากในการชำระหนี้มากขึ้น โดยการประเมินของสถาบันการเงินพบว่าลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการเดิมก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือต่อเนื่องและมีลูกหนี้ใหม่ที่ต้องการรับความช่วยเหลือด้วยนะคะซึ่งเป็นความเปราะบางที่สะสมมาตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ระลอกแรกจำเป็นที่สถาบันต้องช่วยเหลือแล้วนะคะ ซึ่งนางสาวเลขาสันตพันธ์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสนะคะฝ่ายตรวจสอบสถาบันการเงินท่านก็ได้กล่าวในส่วนของลูกหนี้ที่จะเข้ารับความช่วยเหลือในระยะที่3นี้นะคะว่ากำหนดคุณสมบัติต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ก่อนวันที่1มีนาคม63และเริ่มโครงการขอรับความช่วยเหลือในมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่3ได้ตั้งแต่วันที่17พฤษภาคมถึง31ธันวาคม64เลยนะคะ นอกจากแนวทางช่วยเหลือลูกหนี้ทั้ง4ประเภททั้งพักชำระหนี้ยืดระยะเวลาผ่อนให้ยาวขึ้นในส่วนของการรวมภาระหนี้กับสินเชื่อบ้านกับสินเชื่อส่วนบุคคลหรือเช่าซื้อเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับ EIR ก็จะเป็นอีกแนวทางเลือกหรือกรณีลูกหนี้เช่าซื้อรายใดต้องการโป๊ะก็จะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า 50% แต่ในทางปฏิบัติค่ะลูกหนี้สามารถหารือกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้เนื่องจากลูกหนี้ต้องเผชิญปัญหาไม่เท่ากันดังนั้นการพิจารณาแนวทางจึงต้องหารือกับเจ้าหนี้โดยตรงทั้งนี้การรวมหนี้ที่ผ่านมามีลูกหนี้ขอรับความช่วยเหลือราว 2,000 ถึง 3,000 รายนะคะคิดเป็นมูลค่าหนี้ประมาณ 4,000 ล้านบาทส่วนรายละเอียดมาตรการช่วยเหลือทั้ง 4 ประเภทสินเชื่อมีดังนี้นะคะสำหรับบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ 1. เปลี่ยนเป็นหนี้ระยะยาวหรือลดค่างวด 2. กรณีขยายระยะเวลาเกินกว่า 48 งวด ให้ผู้ให้บริการทางการเงินทบทวนอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำกว่าอัตราที่กำหนด 3. รวมหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่น ต่อมาค่ะ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ 1. ลดค่างวดนะคะ 2. สำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงพิจารณา 2 ทางเลือกคือ พักชำระค่างวดหรือการคืนรถสำหรับลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ หากราคาขายประมูลได้จริงต่ำกว่าภาระหนี้ตามสัญญา ผู้ให้บริการทางการเงินสามารถช่วยลดภาระหนี้ให้สอดคล้องกับสถานะของลูกหนี้ได้ 3 ค่ะ รวมหนี้นะคะ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่นสามารถรวมได้ กรณีจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ กรณีจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ ให้ลดค่างวดหรือรวมหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่น ต่อมาค่ะ กรณีเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ หากกรณีเช่าซื้อรถยนต์นะคะ ให้ 1 ลดค่างวดหรือขยายเวลา 2 สำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงก็พิจารณา 2 ทางเลือกค่ะ คืออาจจะเป็นพักชำระค่างวดนะคะ หรือการคืนรถสำหรับลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ หากราคาขายประมูลได้จริงต่ำกว่าภาระหนี้ตามสัญญา ผู้ให้บริการทางการเงินสามารถช่วยลดภาระหนี้ให้สอดคล้องกับสถานะของลูกหนี้ได้ 3. การรวมหนี้ค่ะ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่นสามารถมารวมได้ และหากลูกหนี้ชำระค่าเช่าซื้อทั้งหมดในคราวเดียวเพื่อปิดบัญชี ให้ลดดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระไม่น้อยกว่า 50% ตามข้อกำหนดของสคบ.ต่อมากรณีเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะคะ มีมาตรการคือให้ลดค่างวดหรือขยายเวลา 2. รวมหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่น และ 3 หากลูกหนี้ชำระค่าเช่าซื้อทั้งหมดในคราวเดียวเพื่อปิดบัญชี ให้ลดดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระไม่น้อยกว่า 50% ตามข้อกำหนดของสบคนะคะ ต่อมามาตรการที่ 4 ค่ะ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันนะคะ 1 ค่ะ บรรเทาภาระหนี้โดยลดค่างวดหรือพักเงินต้นและจ่ายดอกเบี้ยบางส่วน หรือพักเงินต้นและพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ย หรือพักชำระค่างวด 2. ทยอยชำระคืนเป็นขั้นบันไดตามความสามารถของลูกหนี้ 3. รวมหนี้นะคะ ก็คือรวมสินเชื่อเพื่ออยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่นได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ยังมีช่องทางอื่นในการช่วยเหลือลูกหนี้ด้วยนะคะ โดยมี 1 มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สำหรับการช่วยเหลือลูกหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อนะคะ ก็ขยายเวลาออกไปอีกถึง 30 มิถุนายน 64 เลย 2 โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะ เพื่อเป็นแหล่งให้ข้อมูลและแนะนำเกี่ยวกับการแก้ไขหนี้รายย่อยและธุรกิจนะคะ ค่ะนี่คือสิ่งทั้งหมดนะคะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังออกมาเพื่อช่วยเหลือนะคะลูกหนี้ทั้งหมดในช่วงโควิดแบบนี้ ขอบคุณเนื้อหาข่าวจากคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommyteenews ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ